ลำพูเมียของศักดิ์ขุนศึกนะครับ ก็เป็นแม่ของชายใหญ่แล้วก็ชายเล็ก ชายกลางก็มาอาศัยดื่มนมเต้าเดียวกับชายใหญ่แล้วก็ชายเล็กนะครับ ลำพูก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วก็ให้ความรักเทิดทูนนะครับ เพราะเป็นถึงพระราชโอรสแต่ปกปิดฐานะ ไม่ให้ใครรู้นะครับ
บ้านเรือน รวดลายแกะไม้ สลัก เป็นเรือนของศักดิ์คุณศึก ความดี เลื่องลือมีชื่อจารึกตระกูลคุณศึกนักสู้ ฉันมีความสุขมีลูกอีกสาม คนข้างมีความรักใคร ความหวังคุณหญิง พึ่งพิงชายใหญ่ ความหวัง ทั้งหลายเลิศลู ชายใหญ่คนพี่ เป็นที่พึ่งพิงสายตาคุณหญิง ลำพู
แม่ แม่จ๋า
บ่นถึงก็มาพอดี
แม่ครับ
ลูกชายลูกชายลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
แม่อยู่บ้านหรือเปล่าแม่
อยู่ลูก
โอ้ยเดี๋ยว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 เข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เข้ามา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 
เออโอ้ยถึงบ้านแล้ว เดินมาเมื่อยเลย โอ้ยแม่ โอ้โหแม่
ทำไมลูกโอ๊
โอ้โหคิดถึงคิดถึง
ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงโอ๊ยดูหัวของแม่ดูหัวของแม่ เป็นยังไงลูก
โอ้โหแม่
นานๆจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูก
ไม่ใช่ เออแม่จ๋า
ว่ายังไงลูก
เหล้าใกล้จะหมดแล้ว
อะไร
ใกล้จะหมดแล้ว
เหลือขวดสุดท้ายจะมาขอเงินแม่ไปซื้อเหล้ามาเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูง
เอากี่บาทเอากี่บาท
อุ๊ย
ขอสักสามหมื่นนะแม่
สามหมื่นโอ้ยตายแล้วจะสามหมื่นสามแสนแม่ก็ให้ได้ลูกอยากได้อะไรแม่หาให้ได้หมดแหละ
ตามใจอ่ะ
จริงเหรอโอ้โหแม่น่ารักน่ารักมาก
จริง ดูหัวของแม่ รักมากรักมาก
ดูมึงเห็นไหมอ่ะ ติดติดแล้วติด
ติดติดพันกันแล้วแม่กับพี่มึง
ขอบคุณมากครับแม่
ไม่เป็นไรลูก
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เป็นไง
สามหมื่นซื้อเหล้า
ซื้อเหล้าอีกไอ้ตั๊กกับแก้มกับแก้ม
เดี๋ยวพาเพื่อนไปเที่ยวไปเที่ยวขอสักแสนหนึ่งนะ
แสนหนึ่ง
แสนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ใช่
แม่ซื้อหวยเยอะกว่านี้อีกนะแม่นะ
วัน วันเกิดเพื่อนด้วยวันเกิดเพื่อนเดี๋ยวผมจะซื้อโรบินสันใส่กล่องไปให้เพื่อน
โอ้โหมึงรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องรวยขนาดไหนเนี่ย
นะแม่นะ
ได้ลูกได้แสนสองแสนเดี๋ยวให้ได้หมดเลยลูกจริงลูก
จริงโอ้โหแม่
โอ๊ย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 อี
ตูนหัวของแม่
โอ๊ย
บ้านกูทนไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ยอีบ้านจะแตกมาสิโอ๊ย
มึงเป็นอะไรอ่ะ ตายแล้วมึงดูแม่กับพี่มึงสิทำอะไรอย่างเงี้ย
มันเกินไปไหมอย่างเงี้ย
เออ
นี่แล้วจะไม่ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาลือกันได้ยังไงยะคุณแม่ขานี่
เรืออะไร
เขาลือกันให้แซ่ดว่าแม่เนี่ยรักพี่ใหญ่เกินไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
รักพี่ใหญ่เกินไปแล้ว
แล้วทำไม
จนเจ้าพี่ใหญ่ทำผัวอยู่แล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
อ๋อ
พ่อ ใช่ไหม
มึงได้ยินอย่างเงี้ยมึงก็เลยเข้าไปหาเขาเลยเข้าไปห้ามเขาเลย
เดี๋ยววันเนี้ยที่ตลาดนะเขาลือกันว่าแม่เนี่ยจะเอาพี่ใหญ่ทำผัวฉันอดรนทนไม่ไหวฉันจะต้องเข้าไปนี่
เข้าไปด่า
เข้าไปร่วมวงกับเขาที่ควาย มันเหมือนจะจริงอ่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมึงนะ
จับเลยกว่าไงกว่าแล้วไงกว่าแล้วไงจับไว้จับไว้จับไว้ถีบจับจับเลยจับเลยจับเลยกูว่าแล้ว
เฮ้ยอะไร อะไร อะไรเนี่ย
กูก็มองอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
อะไร
อะไรอ่ะ
ไอ้ แล้วมึงไม่มีปัญญาจ่ายมึงจ้างไปนะเพี้ยอะไรกู
เฮ้ย ไม่ใช่
ว่าใช่แน่เลย
หัวมันล้านเฉย
ไอ้เหี้ยผมทรงนี้เลยเนี่ย
ไอ้บ้า
ผมทรงนี้เลย
ไม่ใช่
ไหน
วันนั้นเลียนกว่านี้ วันนี้กูอุตส่าห์ใส่วิกมาให้เหมือนสึกเหมือนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยทรงนี้เลยวันนั้นน่ะ
ไม่ใช่ คนละคน
นะ
พี่
อ่ะอันนั้นอันนั้นใส่แว่น
หนูไม่ค่อยไว้ใจเลยอ่ะเขาเห็นใครหัวโล้นๆไม่ได้เลยอ่ะชอบ
ใช่ ใช่คนอื่นไม่ไว้ใจ
ค่ะ
กูก็ไม่ไว้ใจมึงเหมือนกันแหละ
เราเพื่อนกัน
เฮ้ย โวยวายเสียงดัง มาเล่นมึงอะ
อีเวนนี่แต่งตัวเหมือนกะหรี่เก่า
ฮะ ไอ้ชายเล็ก
ดูถูกมากเลย
มึงเนี่ยเป็นน้องคนเล็กนะ
ใช่ไง
แต่หน้ามึงเนี่ยเหมือนปู่คนโต
ปากคอล้อไหล
เน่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 มึงอย่าไปว่ามันมึงก็เหมือนกันน่ะ
ทำไม
คิดจะรักทางนี้ใส่ใจทางนี้นี่จะเป็นกระเทยมึงดูแลตัวเองหน่อยทีเนี่ยมึง
ใช่ว่ามันว่ามันเลยพี่
หายเนี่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 ยเมื่อเย็นเนี่ย
มี มีอะไรน่าติฮะ
แหม
ฮะ
ลมพัดคนอื่นเขาก็ห่วงฉาก
เออ
ไอ้นี่ไม่น่านั่งประคองหน้าหนังแก้มตีพับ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 
โอ้โห
กูบอกแล้วนี่กูให้ดึงนี่มึงเอาอย่างแม่กูสิ
ทำไม
แม่กูเนี่ยหกสิบกว่าแล้วไม่ยอมแก่
อ่าฮะ
เออ
เป็นไง
เออ
เขาดึงของเขาเรื่อยน่ะ
ดูยังไง
ดึงหน้า
ดึงเออดึงหน้าดึงดึงดึงจะแก่ไม่แก่ดึงดึงดึง
ดึงอย่างเดียวเลย
ดึงอย่างเดียวดึงดึงไปดูแม่กูเดี๋ยวนี้ดิ
ทำไม
เป็นไง
มีขนหน้าอกแล้ว
ไม่ใช่แล้วล่ะ
แม่มึงขนอะไรขึ้นมาข้างบนเลยอ่ะ
แม่
อย่างกิ
แม่มึงเวลานั่งชักโครกต้องนอนคว่ำแน่เลยอ่ะ
อย่างกิติกรนี่ร้อยไหมเอาไม่อยู่หน้า
ไป
ต้องร้อยสลิงเลย
มึงจะ
อย่าพูดจาแบบนี้นะทุกวันนี้ฉันไม่นั่งมอเตอร์ไซค์นะ
ทำไมไม่นั่งมอเตอร์ไซค์
ฉันกลัวหน้ากระพือนั่นแหละ ทุกวันนี้นั่งรถปิกอัพแล้วว้ายตายมึงวันนั้นมึงกดกระจกอีบ้ามึงกดทำไม
ทำไมอ่ะ
โอ้โหถ้ากดหน้ากู นี่เลยนะกูว่า
กูไม่กล้ากูไม่อยากนั่งรถมอรถเก๋งมึงหรอกกูพูดตรงๆเลย
ทำไม
มีอะไรอ่ะ
เมื่อวานก็เกือบมีเรื่องแล้วพี่เมื่อวานหนูนั่งรถเก๋งมันแอร์ไม่มีหนูก็เลยเปิดกระจกหนูก็ยื่นหน้าออกไป
ทำไม เออ เออ ปึ๊บ
รถผู้ชายขี่ตามมาเลยเกือบจะเอาเรื่องเลยค่ะ
เออ ทำไมอ่ะ
หาว่ายื่นสตีนให้เขา
ไอ้เหี้ยมึงเด่หน้าไว้ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย
นี่ไม่ธรรมดา
รูปร่างมึงนี่เหมือนอุปวิริยะเหมือนกัน
นี่มาอยู่กับอดิเทพ
อย่าไปอยู่กอกๆเลยมึงอะ
มาอยู่กับอดิเทพนี่นี่ออกรถแล้ว
ทำไม
อ่า
ออกรถแล้ว
ตกรถแล้ว
แน่เอาคนเรามันต้องมี
ออกรถเก๋งนะเนี่ย
อ้าวใช่สิ
สี่หมื่นหก
ดาวเหรอ
เงินสดนี่แน่
รถอะไรถูกจัง
รถ รถที่อะไรที่หน้าดังไม่ดังไอ้ที่ไม่น่าดังแม่งเสือกดัง
อะไรยัง
วิวิทยุกระแตเนี่ยหน้าดังนะที่ผายไม่ดังนะเด็
เออ
อืม
นั่งรถกับมันวันเนี้ยเจ็บคอเลยทำไมอ่ะไอ้สัตว์รถไม่มีเบรกต้องยืนหน้าไปหลบหน่อยหลบหน่อย
ทำไมอ่ะ
โอ้ยอีควายรถอะไรพ่วงแบตทุกงานเลย
ไอ้เหี้ย
อันนี้เรื่องจริง
เข้าใจจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
ยังยังไม่เปลี่ยนแบต
มึงอย่าไวๆเสียงดัง
เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่หัวหมู่สิงห์ก็นำจดหมาย
แม่เขาจะให้ตังกูไปซื้อเหล้าแล้ว อย่ามา
มาให้